ป้ายแดง1,700,000 กว่าบาทนะครับ วันนี้เหลือเพียงในราคาสุดพิเศษ 599,000 บาทเท่านั้นเองนะครับลูกค้าครับผ่อนเริ่มต้นเดือนละ 10,000 ต้นๆนะครับ เริ่มต้นแค่ 10,000 ต้นๆนะครับสำหรับรถคันนี้นะครับ Ford Everest 3.2 Titanium Plus นะครับ ที่สุดของรถแล้วนะครับ ในบรรดา SUV ต่างๆนะครับแล้วดูกระจังหน้านะครับ เปลี่ยนมาให้นะครับ โลโก้ม้านะครับ ตัวใหญ่ๆ แบบนี้เลยนะครับ รูปทรงบึกบึนนะครับ แต่งฝาครอบกระโปรงไม่เรียบร้อยนะครับ กระจกมองข้างชิ้นใหญ่ล้อโอเอซิสนะครับแม็กใหม่ยางใหม่สี่เส้น นะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับ ดูภายในกันเลยดีกว่านะครับ สีจะออกเป็นโทนสีเบจนะครับ เบาะคู่หน้าไฟฟ้าออปชั่นมาพร้อมเลยนะครับ เต็มเต็มล้นล้นๆนะครับ cruise control ต่างๆ แล้วก็ได้ระบบขับเคลื่อน4ล้อด้วยครับ4ล้อเลือกโหมดย่อยได้อีก 4 โหมดย่อยนะครับ ขับ 4 ไม่พอ เลือกถนนได้นะครับหิมะทางขรุขระทะเลทรายนะครับ ทางเรียบ นะครับ แล้วก็อีกอย่างนะครับ หลังคาแก้ว panoramic sunroof หลังคาเป็นสีดำนะครับ สวยงามมากนะครับ และสิ่งที่ผมชอบอีกอย่างหนึ่งนะครับก็คือ ข้างหลังครับ ข้างหลังนี่ปรับ แอร์ได้ด้วย ปรับอุณหภูมิ จะเย็นจะร้อน และก็ปรับแรงลมได้ด้วย และก็ซี่สิ่งสำคัญเลยนะครับ มีปลั๊กมาให้ด้วยนะครับ ปลั๊กสามตากันเลยทีเดียวนะครับฝาท้ายก็จะเป็นแบบไฟฟ้านะครับ นี่นะครับ ลูกค้าครับ กดนะครับสองล็อกตัวนี้นะครับ ที่กุญแจนะครับ แล้วก็มาดูบั้นท้ายเดิม นะครับเม็ดองเม็ดอาร์คเดิมน็อตไม่มีขยับ และสิ่งสำคัญนะครับฟอร์ดจะต้องมีตาปั๊มบ่งบอกว่ารถคุณภาพเดิมไม่มีชน ไม่มีใครมาจูบท้ายแน่นอน นะครับ ฝากไว้ด้วยครับกับรถปี 2016 3.2 Titanium Plus มาพร้อมกับแรงม้า 200 ตัว ผ่อนเริ่มต้นแค่เดือนละ 11,000 บาท นะครับ 599,000 บาทนะครับ จัดไฟแนนซ์ได้ทั่วประเทศไทยและส่งฟรีถึงหน้าบ้านแบบไม่มีค่าใช้จ่ายสำหรับร้านแตงโมคาร์รับประกันบอดี้ตัวถังโครงสร้างนะครับ ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำแน่นอนนะครับ ฝากไว้ด้วยครับ ท่านลูกค้าครับ ระบบขับเคลื่อน 4 ล้อเจ๋งๆ Ford Everest ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ